สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT813 Channel ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตัดทางสละนะครับ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์พ่อนะว่าตัดทำไมนะครับ พ่อวิธีการตัดทางสละเนี่ย ตัดเพื่ออะไร
ก็ถ้าหากว่าทางมันมากแล้วเนี่ย หลังจากที่เราตัดลูกของทางนั้นแล้วเนี่ย เราก็ตัดทางได้ เพราะมิฉะนั้นแล้วก็มันก็จะ กิน ปุ๋ยกินน้ำไป เปล่าๆก็เลยต้องตัดออกซะก่อน และอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่า มีกาบเยอะๆเนี่ยบางทีในกรณีที่มันมีพวกอาจจะมีเชื้อราบ้างอาจจะนะฮะมีเชื้อราบ้างหรือจะมีแมลงเข้าไปอาศัยอยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะดังนั้นก็เราจะต้องคือจะต้องตัดเพราะว่าเอาไว้ก็ อีกไม่กี่วันมันก็จะแห้งแห้งแล้วทีนี้เราตัดยากแล้ว ครับ
เดี๋ยวลองมาดูครับว่าทางไหนเนี่ยที่สมควรตัดแล้วดูยังไงว่าสมควรจะตัดจริงๆ
อันนี้หมายถึงว่าอันนี้เราตัดลูกไปแล้ว นะ เราตัดลูกไปแล้วเนี่ย เราไม่ไว้แล้วเราจำเป็นจะต้องเอาทางออกอันนี้นะคือตัดทางเนี่ยเราจะใช้เลื่อยก็ได้ หรือจะใช้เลื่อยยนต์เลื่อยเครื่องก็ได้นะฮะ เพราะว่ามันจะเร็วกว่า แต่ว่าเราจะทำแบบว่าของไม่มากนักเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เลื่อยพวกนี้นะแล้วก็เลื่อยตอนบนก่อนแล้วเราเดี๋ยวโน้มลงมานะ นี่โอ้
จะติดหน่อยนึง
นะอย่างนี้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเปอร์เซ็นต์อนุออกแล้วเราจะดึงอันนี้ลงมานะเราจะตัด
เดี๋ยวผมจะเป็นคนโน้มให้นะครับ อ้าวนี่ ครับก็คืออุปกรณ์การตัดมีอยู่2อย่างนะครับก็คือขอโน้มนะครับแล้วก็ เลื่อย ตัดทางนะครับ โอเค ก็ ตัดทางก็ง่ายๆครับประมาณนี้ครับ ส่วน วิธีการดูจริงๆครับเดี๋ยวผมอธิบายหน่อยนะครับไอ้ที่พ่อเขาบอกว่า ตัดทางเนี่ยคือนี่ครับ คือเห็นลูกสละแดงๆใช่ไหม คือหลังจากที่เราอ่ะตัดคือเก็บเกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะเห็นคานเล็กๆคานดอกเขาเนี่ยเหลืออยู่ เราจะตัดทางที่อยู่ใต้คานดอกนั้นออก ใช่ไหมพ่อ แล้ว แล้ววิธีการดูคานเนี่ยว่าอันไหนอายุเยอะอายุน้อยเนี่ยดูยังไง
ก็ดูที่เราตัดแล้วแล้วดูมันจะมีกาบล่างกาบบนถ้ากาบนั้นล่างที่สุดถึงจะตัดอันนั้นแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยจะตัดอยู่ประมาณ4ทาง
อ่า
หรือ 5ทางครั้งหนึ่งแล้วปีหนึ่งจะตัด2ครั้ง
อ่า
นะเพราะในปีหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
ทางสละเนี่ยจะออก10ทาง
อ๋อคือสรุปง่ายๆคือ อาจจะ6 เดือนเนี่ยตัดทีนึง
ที่หนึ่ง
ทางละไอ้ยปีไอ้ครั้งละ3 ถึง 4ทางแล้วแต่ออกใช่ไหม
ห้าทางห้าทาง
ห้าทางเลยใช่ไหม
ถ้า2 ปีละ2ครั้งเนี่ยเราจะตัด5ทาง5ทาง
โอ้เฉลี่ยแล้ว
มันจะ ปีหนึ่งมันจะมีประมาณ10ทาง
เฉลี่ย10ทางต่อปี
ต่อปี
แล้วส่วนอายุทางเนี่ยให้ดูง่ายๆดูตามรอบต้นใช่ไหมว่ากาบไหนที่อยู่ล่างสุดตัดกาบนั้นก่อน
ใช่ ใช่ถูกต้อง
อ่า ก็
อันนี้อีกเนี่ยอันนี้เนี่ยอันนี้ก็ตัดได้อีก
แล้วสมมุติว่าถ้าคนเขาสงสัยว่าเนี่ยไอ้ลูกแดงๆเนี่ย ถ้าอีกสักประมาณเนี่ยอย่างเงี้ยอีกสักอาทิตย์หนึ่งตัดอย่างเงี้ยหรืออีกประมาณไม่ถึงอาทิตย์ตัด
ก็
สามารถตัดทางได้หรือไม่ถ้าเราอยากจะตัดเนี่ย
ตัดได้เลยเพราะว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวไม่ฉะนั้นแล้วอีกไม่กี่วันเราตัด เราก็จะต้องมาตัดทางอีกอยู่ดีงั้นเราตัดเลย
อ่า
แต่ว่ามันแก่แล้วนะเอาแก่แล้วเกือบไปจะหวานแล้วหรือไงเนี่ย
สรุปง่ายๆคือถ้าทางเนี่ยถ้าสักอาทิตย์หนึ่งหวานเนี่ยไอ้ถ้าลูกเนี่ยอาทิตย์หนึ่งหวานเนี่ยตัดทางให้เลย
ถูกต้อง
ก็ ประมาณนี้ครับ ส่วนขอนี่ก็ขอเขาเลื่อยนี่ก็ ใช้อย่างนี้ได้หมดเลยนะครับไม่ต้องไปหาเลื่อยคือยนต์ก็ได้นะ
เออได้ได้แต่ไม่โฆษณาขายเขานะ
เออไม่
<laughs>
<laughs> อันนี้คือเอามาให้โชว์เฉยๆว่าส่วนที่สวนเนี่ยใช้แค่2อย่างนี้ครับก็ตัดได้แล้ว หรือไม่บางคนถ้าหายากก็มีขอได้ไม่พอมีขอ
ได้ได้เลยไปขอรับคุณคมอ่ะก็เร็วกว่าดูซ้ำ
อ่า
ไม่ขอ
ครับก็วันนี้ก็คงจะมีให้ดูเพียงเท่านี้ครับถ้าผิดพลาดการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ